สวัสดีทุกท่านนะครับผม คุณอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะ ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบจุดห้า นะครับ คุณอยู่กับเกม Minecraft ใช่ไหม ใช่แล้วนะฮะ เราจะมาต่อกันกับ part ที่ part ที่ สี่ นะฮะ หลังจากที่เราได้เป็นเล่น part ที่ สาม ไปนะฮะ แล้วเราไม่ได้ต่อแต่ไปลงคลิปอื่นได้ลงคลิปทัวร์เซิร์ฟเวอร์นะฮะ แล้วก็ไปลงคลิปอะไรนะ ไปลงคลิปสอนเข้าเซิร์ฟ โอ๊ย จะตาย เลือดลิ่งเหลือน้อยอยู่ ก็จะมาต่อนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันจะแปลกตานิดนึง คือได้ลง texture pack ไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ใน part ที่สามมันจะไปฝั่งนู้นใช่ไหม คือโลกมันได้โดนลบไปแล้วนะฮะ แล้วผมก็ได้มาเล่นใหม่ไง คือแบบไปทำผิดพลาดอะไรสักอย่างนะฮะ ไปลบมันนะฮะ ก็เออไม่ได้ cast อ่า Sky Island ต่อ ทีนี้ก็เลยมาเล่นใหม่นะฮะ ก็คือมาปรับปรุงใหม่ให้เหมือนเดิม แต่ก็พัฒนาไปกว่าเดิมบ้างนะฮะ ก็พัฒนาไปเยอะเหมือนกันนะฮะ โอเคเรามาเล่นต่อดีกว่านะครับ ก็เราจะทำให้เหมือนเดิม เราจะต่อไปเลยดีกว่านะฮะ จะได้ไม่ต้องทำให้เหมือนเดิม เล่นต่อไปเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ทำไว้เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเห็นว่าเหมือนเดิมเลย มันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ตอนนี้เลือดเราจะหมดนะที่เนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เลือดจะหมด ทำยังไงดีล่ะท่านเอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมว่า part นี้นะ อุ๊ย อ้าว นั่น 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 part นี้นะครับ ผมว่าเราจะไปอ่ะก่อนนู้นกัน แล้วก็ไปฝั่งนู้นกัน ว้าว สวัสดี สักครู่นะฮะ โอเค ปรับสุดเนาะ ก็จะไม่ค่อยกระตุก ฮะ ก็จะเห็นว่าคลิป ไอคลิป part หนึ่ง part สอง part สามนี่ กระตุกมากนะฮะ แล้วภาพก็ไม่ชัดนะฮะ อันนี้ก็ไม่ชัดเหมือนเดิมนะฮะ มันตั้งไม่ได้นะฮะ มันเป็น เอส ซี อาร์ Pro นะฮะ มัน ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันตั้งไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เขายังรับชม สองร้อยสี่สิบ พี กันไปเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าความแหลกนั้นจะไม่มีนะฮะ มันจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องทำทางไปฝั่งนู้น แต่ตอนนี้เรามาเก็บไม้กันนะฮะ เรามาเก็บไม้ก่อน ผมได้ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ จะพัฒนาเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ จะเห็นได้ชัดกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ ต้นนี้ต้นยาวจัง พอดีว่าน้องผมมาช่วยพัฒนานิดนึงนะฮะ ตอนนั้นก็อัดไว้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ลงนะ คือมัน ยังไงดีล่ะ มัน ลงไม่ได้นะครับ ผมไม่เข้าใจ ก็เลย ลบทิ้งไป แล้วมาอัดใหม่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ตัดไปก่อน สักครู่นะฮะ คือตอนนี้ เตียงผมก็ได้เล่นกับน้องไปนะ ก็จะมีทุลักทุเลกันพอสมควรเลย แต่ตอนนี้ เตียงผมหายไปแล้วนะครับ ตอนนั้นผมเล่นกับน้องผมนะฮะ ตกลาวากันหลายรอบเลยนะฮะ ก็เตียงก็เลยหายไปนะครับ ต้อง ขออภัย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ เตียงหายไปแล้วอ่ะนะฮะ เอ่อนี่ skin นะฮะ skin ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมเปลี่ยน skin ใหม่นะฮะ เป็น skin คล้ายๆของคุณกาย Channel แต่ว่าจะเป็นใส่ชุดออกกำลังกายนั่นเองนะฮะ ก็จะแตกต่างกันหน่อย หาโหลดได้ที่ไหนเนี่ยเรา skin เนี้ย หาโหลดในเน็ตนะฮะ ผมก็ไปเจอ คนเขาวาด skin ไว้ ดาวน์โหลดมานะ ที่จริงเป็น เห็นเขาบอกเป็น skin ของ พี ซี มั้ง แล้วมันลงใน พี อี ได้ ผมก็งงนะ ผมก็ไม่เป็นไร เล่นๆไปเหอะนะฮะ เห็นมันเท่ดีนะ ก็เลย โหลดมาเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ยังไงดี เราจะไปฝั่งนู้นใช่ไหม แล้วก็ฝั่งนี้ใช่ไหม เราจะไปฝั่งนู้นก่อน เราจะขุดดีครับ ยังไงดีล่ะ ผมทำตัวไม่ถูกเลยนะฮะ แล้วเราจะไปฝั่งนู้นก็แล้วกันนะครับ โอเค เตรียมของอุปกรณ์ให้พร้อม เราจะบุก หินดินทรายไปหมด แล้วเราก็จะไปยึดของที่นู่นนะฮะ ต้องไปยึดที่นู่นแล้วนะครับ อืม ตรงกลางก็เอาตรงนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าผิดอย่างนั้นต้องขออภัยนะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ ดูท่าจะไม่ถึงนะ ดูแล้วนะ หรืออาจจะถึง อ้าวนั่นแหละ นั่นแหละ น่าจะถึงครับ มาสิ skeleton นายจะแกล้งเราทำไม โอ้ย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  ยิงมาแล้วแต่มันไม่สนใจนะ อันนั้นแหละฮะ เรามันต้องบู๊กันเลยทีเดียวนะ เป็นการทุ่น ทุ่นแรง ไปอีกอย่าง ดูถ้าเราจะไม่ถึง เรากระโดดไปครับเรียบร้อยฮะ ถึงนะฮะ ไอ้ยยังไม่หมด โอ้โห ตกใจ ไอ้บ้าเอ้ย อือหือ โอ้ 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 ขนลุก ขนลุกกันเลยทีเดียว โอ้ย สักครู่นะผีมันเกิดได้ยังไงฮะเนี่ย ไฟก็ปัก ไม่น่าเกิดนะฮะ มันทำผมใจหายเลย โอเคฮะ ตอนนี้ ขวัญอ่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็หยุดที่นี่ได้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าปักไฟ ดูถ้าอิฐนี้นะ มันจะยังไงอ่ะ จะทำให้แสง น้อยลงอะไรประมาณนั้นนะฮะ ทำให้เราไม่สามารถที่จะ ทำไม่ให้ผีเกิดได้นะครับ เก็บโบนไว้ก่อน โชคดีของเรานะฮะ เจอโบน โอ้ย ขนลุกสู้เลย นะครับ ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว เราต้องขอใส่นานแล้วนะ เจ้า เจ้าแก่น้อย โอเคนะฮะ ขนแกะมีอยู่นี่นะ ทำที่ตัดขนแกะเลยนะครับ อ้าว กดผิดนะฮะ เราต้องไปที่กล่องคราฟสิ โอ้ กรรไกรสวยงาม texture pack นี้กรรไกรสวยงาม เอาไม่ทัน ทันสิ นั่นแหละ เก็บ เก็บไป อันนี้มา นี่ครับ crafting เรียบร้อย เก็บไป โอเคฮะ เรามาหาที่นอนกัน โอ้ยบัง ที่นอนอ่ะ เป็นอ่ะ นั่นแหละครับ จะตายแล้วนะฮะ อีกสักครู่หนึ่ง ก็จะตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามา save ที่ตายกันสักครู่ นอนไป พระจันทร์นี่เป็นวงกลมเลยนะฮะ สวยงามนะฮะ เอาแล้วเราเจ้าหมู ขอเก็บของก่อนแล้วกัน เราจะได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตายด้วยกัน ลาก่อนนะพวกเจ้า ข้าคงได้เจอพวกเจ้าอีกนะจ๊ะ เอาเราจะไป เดี๋ยวเขาเก็บต้นอ่อนนะฮะ เอามาปลูก ปลูกตรงนี้ ปลูกตรงนี้ โอเค แค่นี้แหละมั้ง ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ แล้วข้าก็บายบาย เย้ จะมาเจอกันใหม่ You die respawn นั่นแหละ เรียบร้อยฮะเอาของมา โอ้ย ขอโทษ โอ้โห เราไม่ได้ตั้งใจ นายมาขวางเรานะ อย่ามาโทษเรานะนาย หมูหนีเลยนะ หมูหนี หมูอย่าหนีเรานะ เก็บเตียงดีกว่า เดี๋ยวหาย โอเค เราจะทำ มันง่ายไปนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว recording ไม่บอกด้วย ทำไม recording ไม่บอกเราล่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับ น่าจะลืมปรับนะฮะ ไม่เป็นไร นี่เลย โอ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย จะขุดแร่ได้ไหมนะ ขุดดีกว่า ขุดแร่เหล็ก รู้สึกว่าในนี้จะเจอแค่แร่เหล็กเหรอ ไม่มีแร่อื่นแล้วใช่ไหม พวกโก โก โก เขาจะไม่ให้นะฮะ ใน แบบนี้นะ ก็จะให้นู่นเลย ตรงเกาะนู่นเลยนะ ที่ ที่เห็นตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู โกเขาจะให้มาให้ ให้คือให้เอามาทำนรกอย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่ให้เอามาทำอะไรเลย ไหนว่า ไหนว่านู่นไง จะมีโกอยู่สี่ทิศนะฮะ นั่นนั่นนั่นบล็อกทองอ่ะ อยู่บนหัวของกล่องเชสน่ะ นะฮะ เขาจะให้มาแค่นั้นแหละ สี่ก้อน สี่ก้อนเอามาทำนรกก็หมดแล้ว โอ้ยเจ้าแก เดี๋ยวเรามาเผากันก่อน เผา นี่เลย จัดไป เรียบร้อย เอามาทำคบเพลิงซะหน่อยไหม ก็ดีนะฮะ นี่เลย คบเพลิง คบเพลิง ทอช เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราได้ทอชมาแล้วหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผลผลิตทางฝั่งนู้นดีกว่า นะฮะ รู้สึกฝั่งนู้นก็จะมีผีเกิดเยอะเหมือนกันนะ อย่านะเฟ้ย เก็บ คือผมจะบอกอะไรให้นะ ที่ผมไม่ ไม่ใช้ไอ้พวกดาบ ไอ้พวกที่ขุดคือ ที่ผมถืออยู่ตะกี้นะทำไมผมไม่ทุบเลยล่ะ นะ คือมันจะเป็นการสิ้นเปลืองนะฮะ เป็นการสิ้นเปลืองโดยมหาศาลเลย คุณ ถ้าเกิดคุณใช้อย่างนั้นทุบนะ มันจะไม่ใช่ ไม่ลดนะ มันก็จะลดไปด้วยนะฮะ เหมือนกับเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะฮะ ใช้อย่างอื่นทุบจะดีกว่านะครับ นี่เป็น ที่เป็นคำเตือน จาก อ้าว ตายแล้ว นี่เป็นคำเตือนจากคุณกายนะฮะ นี่ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ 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 เรียบร้อย นี่ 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 เอาให้หมด ปลูกข้าว นะฮะ เราทุบมาทำไมตรงนี้ ฮะ เราทุบผิดนะฮะ ปลูกเปลือกสักหน่อย แล้วก็ แครอทมั่ง โอเคไป ไปเก็บนะฮะ เฮ้ย หมูเห็น หมูเห็น เดี๋ยวมันมาตอม แต่มันไม่อยากกิน ไม่กินหรอก โอเค เดี๋ยวต้องจบคลิปไปแล้ว นะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โอเค เก็บของเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ต้องขอจบคลิป กัน ไป เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้ โอ้ย แกยานัน สวัสดีครับ พระอาทิตย์อยู่ไหน พระอาทิตย์อยู่ นี่ไง อยู่กลางหัวแล้วเหรอ โอเค จบคลิป